ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหนองปรือ นายวินัยอินพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาล ร่วมเคารพธงชาติ และขับร้องเพลงชาติไทย เนื่องในโอกาสวันพระราชทานธงชาติไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญคือ การประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สืบมา และทรงกำหนดความหมายของสีธงชาติไทยไว้ว่า สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ ดังนั้นการเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย จึงเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน และร้อยดวงใจคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่ง หล่อหลอมความรักสามัคคี สร้างเสริมความภูมิใจในความเป็นชาติ ก่อเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชาติไทยในวัฒนาสถาพร